เอาหัวหน้าห้องบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าโอเคนะครับวันนี้วิชาพละศึกษานะครับอ่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับวันนี้เราก็จะมาทำการอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวนักเรียนกางแขนออกขยายแผลออกนะครับ อ่า นิ่งมือลง อ่ะเร็วสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอามือมาจับที่หัวเข่าหมุนหัวเข่าสิบครั้งปฏิบัติ อาการแขนกางขาออก ก้มแต่สลับยี่สิบครั้งปฏิบัติ โอเคครับเท้า อ่ะ วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับทักษะ การเดาะลูกตะกร้อนะครับว่า อ่ามันมันเดาะยังไงมันมีเทคนิค ทักษะอะไรบ้างนะครับที่นักเรียนจะต้องฝึกหัดในชั่วโมงนี้นะครับขั้นแรก อ่า อันนี้นะครับก็คือ ลูกตะกร้อนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นลูกตะกร้อ อ่าสำหรับฝึกหัด ลูกของจริงจะเป็นลูก ในเชิงลักษณะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ครับลูกลูกแบบนี้จะแข็งกว่าแต่ลูกลูกแบบนี้จะนิ่มกว่านะครับในลักษณะของการฝึกหัด ในชั่วโมงนี้นะครับเราจะใช้ลูกสีเขียวเป็นหลักในการฝึกหัดในชั่วโมงนี้นะครับ ลูกตะกร้อก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองรูนะครับถ้าเรานับ ช่องที่มันเป็นรูตรงนี้นะครับ ที่ที่ที่อยู่ในลูกตะกร้อนะครับ ทักษะที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือการเดาะลูกตะกร้อนะครับ เดาะยังไง เดาะโดยการใช้ข้างเท้าด้านในนะครับหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าลูกแปรนะครับข้างเท้าด้านในก็คือตรงบริเวณนี้นะครับไล่ตั้งแต่ แถบ ปลายเท้า ยันไปจนถึงตรงส้นเท้านะครับ นี่เขาเรียกว่าข้างเท้าด้านในแต่ถ้าข้างเท้าด้านนอกจะเป็นตรงส่วนส่วนที่อยู่ตรงหลังเท้าบริเวณนี้นะครับ ในการฝึกนะครับ การเดาะตะกร้อ ง่ายๆเลย ให้นักเรียนนะครับ ต้องฝึกทำขาให้ให้ได้รูปแบบนี้ก่อนนะครับเพราะอะไรเวลาเราเดาะ อ่าถ้าเราทำขาต่ำอย่างนี้เวลา เวลาที่ลูกตะกร้อนะครับโดน โดนขามันก็จะไปด้านด้านข้างหรือถ้าทำสูงไปมันก็จะไปทางด้านนี้นะครับ ต้องทำให้มันขนานกับพื้น นะครับอยู่ประมาณนี้ไม่ทำต่ำจนเกินไป หรือหรือว่าสูงจนเกินไปให้อยู่ในพอพอดีให้ตรงนี้มันมันขนานกับพื้นนะครับ การฝึก ให้ฝึก โยนลูกตะกร้อ แล้วก็จับ นะครับโยนลูกตะกร้อเดาะแล้วก็จับโอเคนะครับทำยังไง อ่าทำอย่างนี้นะครับ อ่าจับ ลูกตะกร้อมันอาจจะพุ่งไปข้างหลังไปข้างหน้าไปอะไรบ้างให้เราพยายาม control ลูกบอลลูกลูกตะกร้อให้ดีนะครับอ่าดูอีกครั้งนะครับเดาะ จับ เดาะจับอาจจะติดหน้าติดอะไรไม่เป็นไรนะครับอ่า อ่าเดาะจับ เดาะจับ เดาะจับอย่างนี้นะครับ ในขั้นแรกเดาะจับเดาะจับ พอเราได้หนึ่งครั้งแล้วนะครับ อ่าต่อไปให้ให้เป็นสองครั้งนะครับสองครั้งแล้วก็จับ หนึ่ง สองจับ หนึ่ง สองจับ ติดหน้าไม่เป็นไรเอาใหม่จับ หนึ่งสองจับอย่างนี้นะครับต่อไปพอได้สองครั้งแล้วก็ได้ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจากสองครั้ง สามครั้งสี่ครั้งไปจนถึงสิบครั้งนะครับจนเราทำทำได้จนเป็นร้อยเป็นพันครั้งอ่ะนะครับ นี่คือทักษะในการเดาะลูกตะกร้อในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่ม นะครับให้ฝึก ทักษะการเดาะเสียงนกหวีดของคุณครูนะครับให้เดาะครั้งหนึ่งแล้วจับก่อนนะครับแล้วก็สลับให้เพื่อนคนที่สองแต่ละแถวขึ้นมาทำนะครับสลับกันอ่ะพร้อม ครับอ่าให้คนที่สอง ที่สองคนคนที่ทำแล้วไปต่อแถวทางด้านหลังเดี๋ยว ฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ เอาพร้อม คนต่อไปคนต่อไปให้ทำสองครั้ง นะครับพร้อมนะ ต่อไปครั้ง อ่าครั้งที่สามสามครั้งนะครับเดาะสามครั้งแล้วก็จับ พร้อม ครั้งนะครับพร้อม เออ อ่ะ ต่อไป รอบที่สี่อันนี้เดาะสี่ครั้งนะครับเราจะทำกันถึงแค่เดาะแค่ห้าครั้งพอนะครับรอบนี้รอบที่สี่เดาะสี่ครั้งแล้วจับนะครับพร้อม โอเคนะครับต่อไปรอบสุดท้าย เดาะห้าครั้งทีเดียวรวด ต่อไปนะครับ จะเป็นการประเมินทักษะของนักเรียนนะครับว่าจากที่เราได้ฝึกการเดาะตะกร้อไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่านักเรียนสามารถทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับโดยการใช้เกมนะครับในการเดาะตะกร้อ นะครับ เดาะยังไง เดี๋ยวคุณครูจะตั้ง marker นะครับไว้ ตรง ในสนามตรงนี้นะครับไล่ไปจนถึงขอบเน็ตวอลเลย์บอลนะครับ แต่ละจุด จะตั้งไว้ทั้งหมดห้าจุด นะครับ แต่ละจุดนักเรียนจะต้องเดาะตะกร้อตามลำดับจุดแรก ให้เดาะหนึ่งครั้ง จุดที่สอง เดาะสองครั้ง จุดที่สาม เดาะสามครั้ง จุดที่สี่ เดาะสี่ครั้งแล้วก็จุดสุดท้าย เดาะห้าครั้ง นะครับ พอทำพอเดาะครบทุกจุดแล้วนะครับ ให้ทำการไปนั่งเป็นแถว ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่งรอเพื่อน นะครับ ทีนี้กลุ่มไหนนะครับทำเสร็จ ก่อนแล้วก็ทำท่าถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ชนะนะครับแล้วก็ได้คะแนนในการประเมินครั้งนี้ไปด้วยนะครับคะแนนเต็มสิบนะครับ ทำการสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ในจุดแรกจุดที่หนึ่ง นะครับนักเรียนจะต้องดอกกี่ครั้ง หนึ่งครั้งนะครับพอเป่านกหวีดให้สัญญาณนี้ อ่าหนึ่งครั้งจับแล้วก็วิ่งมาจุดที่สอ นะครับเราสองครั้งหนึ่งสองแล้วก็วิ่งมาจุดที่สามสองครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็วิ่งมาจุดที่สี่สี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่วิ่งมาจุดที่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้าแล้วก็วางเสร็จปุ๊บ ให้มานั่งรอตรงนี้ นะครับรอแถวไป จนครบทุกคน อ่ากลุ่มที่ได้ที่สองได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ได้ที่สามได้แก่กลุ่มที่สามกลุ่มที่ได้ที่สี่ได้แก่กลุ่มที่ สี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ อ่าในการเดาะเมื่อกี้ถ้ากลุ่มไหนนะครับมีทักษะการเดาะตะกร้อที่ดีกว่าการเดาะในครั้งที่สองครั้งที่สามจะใช้เวลาน้อยมากแต่ถ้าคนไหนที่เดาะไปแล้วลูกตะกร้อมันไปด้านข้างไปด้านหลังต้องเสียเวลาไปทำอะไร เก็บ เพื่อนคนอ่ากลุ่มกลุ่มอื่นคนที่เขาทำเร็วๆมันก็เขาก็เดาะแค่ประมาณหนึ่งถึงสองวิก็เสร็จก็วาง แต่บางคน อาจจะอยู่ตรงจุดที่สี่ ถึงเกือบสิบวิยี่สิบวิอะไรอย่างนี้นะครับใช้เวลานานไปครับเพราะ การเดาะลูกครั้งแรกนะครับนักเรียนจำเป็นที่จะต้อง เดาะให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วก็เดาะข้ามไปเนี่ยจะใช้เวลานั้นอ่ะสองสามสี่ห้าเนี่ยจะใช้เวลาแค่ไม่ ไม่นานนะครับถ้าเราเดาะแล้วปุ๊บไปแล้ววิ่งไปเก็บอีกต่อมาวิ่งไปเก็บอีก ใช้เวลานานไหม นานนะครับโอเค เดี๋ยวจะให้แก้ตัวอีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะครับ
สเต็ปแย่ แย่วางเลย แย่ไปเลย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 
โอเคคนต่อไปมา นะ การเดาะตะกร้อเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการเล่นกีฬาตะกร้อนะครับถ้าคนไหนที่ นักกีฬาคนไหนที่พื้นฐานตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ต่ำนะครับก็แทบที่จะไม่สามารถเล่นตะกร้อได้เลยแล้วกีฬาตะกร้อก็จะเป็นกีฬาที่นักเรียนเล่นแล้วจะไม่มีความสุขนะครับถ้าแต่ถ้าเราเดาะได้เล่นได้นะครับ ทักษะอื่นๆมันจะมาเองอย่างเช่นการเสิร์ฟ การเสิร์ฟอาจจะใช้ลูก แปรข้างด้านในเสิร์ฟก็ได้ นะครับหรือการ เล่นลูกฟาดนะครับสามารถใช้ข้างเท้าด้านในได้นะครับในการขึ้นไปปาดขึ้นไปทำในทักษะที่มันสูงมากกว่าให้นักเรียนนะครับ เอาไปฝึกเพิ่มเติมสำหรับคนที่ชื่นชอบในกีฬาตะกร้อ นะครับ เพราะมันเป็นทักษะที่สำคัญมาก ทุกอย่างทักษะพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อเนี่ยทักษะการเดาะเนี่ย เป็นทักษะที่สำคัญเสมอนะครับ นักเรียนอย่ามองข้ามเด็ดขาด โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยไปเรียนคาบวิชาต่อไป เดี๋ยวขอตรวจ เล็บ นะครับสุขอนามัยของนักเรียนก่อน ทุกคนแบมือมานะครับเดี๋ยวจะเดินไล่ตรวจทีละคน
เล็บยาวและดำมาก
อ่ายาว ผ่าน ผ่าน ยาว ยาว ยาวนิดนึงอันนี้ยาว ทั้งหมดลุก เร็วเร็วเร็ว ทั้งหมดจัดแถว
แป้งคนเล่นเลย
นิ่ง อ้าวหัวหน้าห้องบอก